สวัสดีครับก็จะมารีวิวภายนอกของตัว Vellfire นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Type Gold นะครับ Type Gold ตัวนี้ฮะถ้าเป็น Vellfire ฮะจะเป็นในตาสีทองนะครับ สวยมากเนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนเพชรเลยฮะฝังอยู่ข้างในนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จะได้ไฟหน้านะครับ ข้างในเป็นสีทอง work เลยนะครับ คันนี้ฮะรถเพิ่งออกมานะครับผมเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบนอกกันนะครับ นี่ Vellfire นะครับ ชายล่างของประตูนะฮะก็จะมีคลิปสีเงินนะครับพาดอยู่นะครับ ซึ่งเหนือกว่าตัวท็อปนะครับ ไฟท้ายนะฮะก็เป็นสไตล์ของ Vellfire จะเป็นไฟสีขาวนะครับ แล้วก็ไฟวิ่งแวบๆๆเลยนะครับ นี่คือด้านนอกนะครับ แล้วก็ตัวท็อปดูยังไงก็คือนี่ฮะไฟตั้งนะครับ ไฟตั้งนะครับ ภายนอกจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ก็สวยหรูนะครับ ใครหาอยู่ตอนนี้ได้แม็ก18ด้วยนะครับแม็ก18ด้วยนะครับ ภายนอกสวยมากครับนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภายนอกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันอีกต่ออีกภาคหนึ่งนะครับ